สวัสดีครับ ในการพูดคุยเจาะลึกวันนี้เนี่ยเรามี2เรื่องที่ดูเหมือนจะคนละเรื่องกันเลย มาลองเชื่อมโยงกันดูนะครับ คือจากเอกสารที่ได้มาเนี่ยชุดหนึ่งเป็นภาพรวมความสัมพันธ์ไทยกับโลกภายนอกเลย ทั้งเพื่อนบ้านมหาอำนาจ
ค่ะ
ส่วนอีกชุดเป็นเรื่อง คุณสมบัติบทบาทของพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตย
อืม ค่ะ
คำถามคือ2เรื่องนี้มันมาเกี่ยวกันได้ยังไงครับ เรื่องไกลตัวอย่างการเมืองโลก กับเรื่องใกล้ตัวอย่างหน้าที่พลเมือง มันส่งผลถึงกันไหม ลึกซึ้งแค่ไหน ลองมาคุยกันครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่ามันทำให้เราเห็นว่าความรับผิดชอบของแต่ละคนกับบทบาทของประเทศบนเวทีโลกเนี่ยจริง ๆ แล้วมันต้องไปด้วยกันนะคะ
ครับงั้นเราเริ่มที่ภาพใหญ่กันก่อนนะครับ เรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยทำไมประเทศต่างๆ ต้องร่วมมือกัน เอกสารบอกว่าหลักๆ ก็เพราะมีปัญหาร่วมกันที่ต้องแก้ใช่ไหมครับ
ค่ะ หรือไม่ก็อยากจะหาผลประโยชน์ร่วมกัน อย่างเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องความมั่นคง
ใช่ใช่คือไม่มีใครอยากอยู่โดดเดี่ยวแล้วในโลกยุคนี้
ระบบนะคะ
ครับ ถ้าลองดูตัวอย่างใกล้ ๆ ตัวเราหน่อย เพื่อนบ้านอย่างสปปลาว ความสัมพันธ์ก็ดูจะราบรื่นดีนะครับ มีความร่วมมือหลายอย่าง
ค่ะ ค่อนข้างดี
แต่พอเป็นพม่าสหภาพพม่า สถานการณ์ก็จะซับซ้อนขึ้น
อ๋อ ค่ะ ใช่เลย
มีเรื่องการเมืองภายในสิทธิมนุษยชนที่นานาชาติก็จับตามอง ซึ่งไทยเองในฐานะเพื่อนบ้านก็ต้องดำเนินนโยบายแบบระวังวังหน่อย
ต้องรักษาสมดุลเยอะเลยค่ะ
ครับ แล้วถ้ามองไปที่มหาอำนาจอย่างสหรัฐล่ะครับ ความสัมพันธ์นี้ โอ้โห มีมานานมาก
นานมากจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์เลย
ใช่ครับ มีทั้งช่วงที่ดีมาก ๆ อย่างการซ้อมรบ Cobra Gold
ค่ะ หรือตอนที่ประกาศให้ไทยเป็น MNNA
อ๋อ Major Non-NATO Ally ปี 2546 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นก็ส่งผลดีเรื่องความมั่นคง แต่ก็มีช่วงที่สะดุดสะดุดเหมือนกัน
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็มีประเด็นเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาที่เราเคยอยู่ใน list PWC
Priority Watch List
ค่ะ หรือการถูกตัด GSP สินค้าบางอย่าง
อ๋อ สิทธิพิเศษทางภาษี
ใช่ค่ะ แล้วก็ท่าทีของสหรัฐหลังรัฐประหารปี 49 ก็มีการลดระดับความช่วยเหลือบางอย่างลงไป
ครับไอ้ความสัมพันธ์ที่มันมีทั้งร่วมมือทั้งขัดแย้งกับมหาอำนาจแบบเนี้ยมันสะท้อนกลับมายังไงกับเรื่องการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมของพลเมืองดีในบ้านเราบ้างครับ
สะท้อนสิคะ เพราะมันทำให้เราเห็นว่าผลประโยชน์ชาติเนี่ยมันซับซ้อนนะ การตัดสินใจนโยบายต่างประเทศมันกระทบหลายด้าน พลเมืองดีที่รู้เรื่องพวกนี้ก็จะเข้าใจมากขึ้นว่ารัฐบาลต้องชั่งน้ำหนักอะไรบ้าง แล้วก็อาจจะตั้งคำถามติดตามนโยบายอย่างมีข้อมูลมากขึ้น
อ๋อ เข้าใจครับ ซึ่งนั่นก็คือการมีส่วนร่วมอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ คือการมีส่วนร่วมนั่นเอง
แล้วกับจีนล่ะครับ ที่แม้ว่าระบบการเมืองจะต่างกัน แต่เดี๋ยวนี้ความร่วมมือเศรษฐกิจนี้เด่นมาก หรือญี่ปุ่นที่เป็นนักลงทุนรายใหญ่ มี JTPA มี SCP
ถูกต้องค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ตามผลประโยชน์ตลอดเวลา ความท้าทายคือเราต้องทำความเข้าใจความซับซ้อนพวกนี้ให้ทัน
ครับ พอเห็นภาพความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มันหลากหลายซับซ้อนแบบนี้แล้วเนี่ย เอกสารอีกชุดก็นำเรากลับมามองเรื่องใกล้ตัวขึ้น คือเรื่องพลเมืองดีนี่แหละครับ
ค่ะ
ซึ่งตามเอกสารบอกว่าหลักๆ เลยคือคนที่มีคุณภาพ เคารพกฎหมาย เคารพสิทธิคนอื่น มีเหตุผล รับผิดชอบต่อส่วนรวม มีคุณธรรมแล้วก็สำคัญคือมีส่วนร่วมในกิจการบ้านเมือง
คุณธรรมที่คนเน้นก็เช่นการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว การเปิดใจรับฟังความเห็นต่าง มีวินัย ซื่อสัตย์ พวกนี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลยค่ะ
ทีนี้จุดเชื่อมโยงที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ การที่เราได้รับรู้ข้อมูลความสำคัญระหว่างประเทศที่เราคุยกันมาเนี่ย มันมาเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดีได้ยังไงครับ
โอ้เชื่อมกันชัดเจนเลยค่ะ คือการเป็นพลเมืองดีที่มีคุณภาพเนี่ย มันไม่ใช่แค่การทำตามหน้าที่ในประเทศเรานะคะ แต่คือการเป็นพลเมืองโลก คือเข้าใจว่าไทยเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่ใหญ่กว่า
อืม
การที่เราเข้าใจว่าทำไม GSP ของสหรัฐ มันไปกระทบเกษตรกรส่งออกสับปะรดบ้านเรา หรือทำไมสถานการณ์ในพม่ามันส่งผลต่อชายแดน มันทำให้เห็นเลยว่าเรื่องต่างประเทศไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะ มันคือเรื่องปากท้อง ความมั่นคง ค่านิยมของเราด้วยค่ะ
จริงด้วยครับ
การติดตามข่าวสารพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นพลเมืองที่รับผิดชอบต่อส่วนรวมแล้วค่ะ มันคือการรู้เท่าทันเศรษฐกิจ การเมือง สังคม ในบริบทโลกเลย
โอ้โห พอฟังแบบนี้เราเห็นภาพชัดเลยครับว่า การมองออกไปนอกบ้านเนี่ยช่วยให้เราเข้าใจบทบาท ความรับผิดชอบของตัวเองในฐานะพลเมืองได้ลึกซึ้งขึ้นจริงๆสองเรื่องนี้มันแยกกันไม่ออกเลย
ใช่ค่ะ มันคือการขยายกรอบความคิดเรื่องส่วนรวมของเราให้กว้างขึ้นนะคะ ทีนี้ดิฉันก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองไปคิดกันต่อด้วยนะคะ
ครับ น่าสนใจครับ
ถ้าเราลองเจาะลึกลงไปในความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสมมติว่าประเทศเพื่อนบ้านที่มีประเด็นอ่อนไหวร่วมกันสักประเทศหนึ่ง ความเข้าใจในความซับซ้อนตรงนั้นนะคะ มันจะทำให้มุมมองของเราต่อคุณค่าเรื่องการเคารพสิทธิผู้อื่น หรือการเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ ในฐานะพลเมืองดีเนี่ยมันเปลี่ยนไปหรือว่ามันชัดเจนขึ้นอย่างไรบ้างคะ